สวัสดีค่ะ MonnyMeowMom อ่ะทำไมถึงตั้งว่า MonnyMeowMom นะคะ ก็เพราะ ชอบแมว โอ้ยมาพอดีเลยลูก นี่ไง ลูกสาว แพ้ เซฮายหน่อยลูก สวัสดีค่ะ โอ้ แมวเหมียว น่ารักเชีย รักแมวเมื่อก่อนเป็นคนไม่ค่อยชอบแมวหรอก แต่ว่าพอดีมาอยู่อเมริกา บางทีก็เป็นคนขี้กลัวก็เลยแบบว่า อยากได้สัตว์มาเลี้ยงเลี้ยงอะไรดีนะ ก็เลยแบบว่าแมวก็ได้อะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยแบบว่าได้แมวมาเลี้ยง ก็ไป adopt ก็คือหมายถึงว่าไปช่วยมาจากศูนย์รับเลี้ยง ศูนย์ที่เขาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ rescue แมวมาจากศูนย์ ก็คือได้มาจาก PetSmart เพราะว่าสัตว์ที่นี่นะคะ คือ แบบว่า ถ้ามันเยอะเกินไปเขาก็จะฆ่ามันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สงสารก็คือแบบว่า เขาจะเก็บมันไว้ที่ศูนย์ rescue ประมาณกี่วันกี่เดือนไม่รู้ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ ไปหาดูรายละเอียด แล้วก็ ถ้าไม่มีคนมารับไปเลี้ยงหรืออะไรเงี้ย เขาก็จะฆ่ามัน เนาะ เพราะว่าจะเป็นการแบบว่าประหยัด ไม่รู้อ่ะ มันเยอะ ไปหาอ่านรายละเอียดแล้วกัน แต่ว่าก็ จากนั้นมาเลี้ยงแมวตัวนี้ เราก็เลยแบบว่ารักแมว รักมาก ก็คือแบบว่า แมวมันน่ารักอะเนาะ ดูสิ แบบว่ามันก็มานั่งตักค่ะ อีกตัวหนึ่งพี่เฉียดก็ตอนนั้นก็ไป rescue มาจากศูนย์ รับเลี้ยงสัตว์เหมือนกันนะคะ คือแบบว่านางก็ ชอบมานั่งตักตอนกลางคืน นางก็ไปนอนด้วย เอ้า แพ้ลูก บังกล้องหมดเลยเนี่ย พี่ <laughs> นางข่วนก็ต้องตัดแมวให้นาง ตัดเล็บ บางทีเล็บยาวอะไรเงี้ย แล้วก็พีเชตอีกตัวหนึ่งสีส้มๆ โอ้ยนางมานั่งตัก ตอนกลางคืนก็ไปนอนด้วย แบบว่ามานอนในผ้าห่มจ้า แล้วก็แบบว่าอุ่น คิวดี้เหมียวเหมียว บ้าบอ เจอแมวที่ไหนก็รักเขา ก็มันน่ารักกันเนาะ ทำไงได้ ใครรักแมวมั่ง ใครไม่รักมั่ง โอ้ย โอเคค่ะ พูดถึงเรื่องเหมียวมัม เพราะว่าเป็นแม่แมวแล้วเนาะ มีลูกตัวเองไหม ไม่มีค่ะ <laughs> แต่งงาน เรื่องชีวิตส่วนตัว เดี๋ยวมาพูดทีหลังแล้วกันเนาะ วันนี้เอาเรื่องแบบว่า เรื่องอะไรเดีย ทำอะไรในอเมริกา ทำอาชีพอะไรนะคะ ตอนนี้เป็นแนนนี่ค่ะ แนนนี่ก็คือว่าพี่เลี้ยงเด็กเนาะ ก็ทำมาตั้งแต่ทำ au pair มาทำไมถึงทำ nanny ก็เพราะว่ารักเด็ก ทั้งรักทั้งเกลียดนะเดี๋ยว depend on เด็กโอ้ยแมวเหมียวเอ้ยลูก <laughs> เดี๋ยวกันนะคะ ก็เลี้ยงเด็กหางานได้ยังไงเหรอคะก็ หาในเว็บไซต์ใน care.com มันก็จะมีให้เรา โพสต์รายละเอียดว่าเรามีประสบการณ์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็ จากนั้นก็เราก็ส่ง message ไปหาแบบว่าคนที่เขาหา คนเลี้ยงลูกให้เขาอะไรเงี้ย ตอนแรกก็แบบหายากหน่อยเนาะ เมื่อก่อนอะเพิ่งจบใหม่ๆก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ก็มีประสบการณ์แหละแต่ว่าก็ยังไม่อะไร แต่ว่าหลังๆมาก็ หางานง่ายทำงาน หลายบ้านมากเลยแล้วก็โอ้โห ตอนนี้หางานโคตรง่ายอะ คือแบบว่า ทำแนนนี่ทำอะไรมั่งหรอก็แบบ ไปที่บ้านเขาอะเนาะแล้วก็ไปเลี้ยงลูกให้เขา บางทีพ่อแม่เขาทำงานอยู่บ้านแล้วแต่บางทีพ่อแม่เขาก็ไปทำงานที่อื่น ก็เหมือนไปเล่นกับเด็กก็ไป ทำกับข้าวให้เด็กอะไรอย่างเงี้ยช่วยเขา พาเด็กไปเล่นข้างนอกหากิจกรรมให้ทำเนาะ ก็ได้เงินเดือนเท่าไหร่หรอ ก็เยอะอยู่นะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ เดือนหนึ่ง เป็นแสนเท่าไหร่แสนอัพ นั่นแหละค่ะก็ประมาณนั้นก็ไม่ได้พูดอยากพูดรายละเอียดแต่เราก็ต้องไปอยู่บ้านเขาอะเนาะก็ต้องจ่ายแท็กจ่ายอะไรไปอีก ค่ะช่วย คือแบบ นั่นแหละค่ะ ตอนนี้ก็พยายามหารายได้ช่องทางอื่นแล้วก็มีแบบว่าขายของขายอะไรเงี้ยเนาะ ก็ลองดูแล้วกันค่ะ ยังไงถ้ามีรายละเอียดอะไร สนใจสอบถามข้อมูลก็ถามมาได้นะคะถ้าตอบได้เดี๋ยวตอบไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะแพรบ๊ายบายหน่อยลูกค่ะบ๊ายบาย โอ้โหนางเพอวิ่งนางเพอ